สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้าขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมแนวทางและก็ คอมเมนต์พูดคุยทักทายเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านที่มารับชมแนวทางและก็ มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเช่นเดียวกันเนาะจ้าแนวทางฮานอยจะฮานอยสูตรเม็ดเดียวมื้อนี้วันจันทร์จ้าวันที่17เดือน6 2567เดือนมิถุนายนจ้าสำหรับผลฮานอยเม็ดเดียวของวันที่16วันอาทิตย์มื้อวานจ้าเม็ดเดียวแอดจอยให้ไปที่เด่น8วิ่งลูด สำหรับผลนี่คือตายอย่างเขียดเลยเนาะจ้าก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้า สำหรับผลฮานอยแต่ละรอบจ้ารอบเฉพาะกิจรอบแรกจ้าผลคือ649ล่าง32สำหรับรอบพิเศษจะผลคือ997ล่าง10รอบปกติจ้า597ล่าง13 VIP รอบสุดท้ายจ้า660ล่าง36จ้า ผลคือตามนี้เลย ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC อย่างแรกเนาะจ้ะสำหรับมื้อนี้ฝากตามต่อละกันจ้ะสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวจ้ะมื้อนี้ขอให้มาปังๆละกันจ้ะ ก่อนสิไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้าสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งไว้รอเนาะจ้าเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทาง ต่อๆไปจ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าบ่ว่าสิเป็นฮานอยจ้าฮานอยเจอกันทุกวันนี่เคอีหุ้นห้างเซ้งจากแนวทางลาวพัฒนามื้อนี้ก็มีลาวพัฒนาให้ด้วยจ้าแนวทางหุ้นห้างเซ้งเนาะจ้า แล้วก็แนวทางหุ้นดาวโจนส์รอบปกติจ้าที่สำคัญก็คือมีแนวทางหวยรัฐบาลไทยให้ด้วยจ้ารัฐบาลไทยของแอดจอยเมื่อวานนี่ถือว่ามาเน้นๆตรงๆกันเลยทีเดียวจ้าบ่ว่าสิ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยเนาะจ้าบนหรือล่างอันนี้ถ้าสนใจก็ สามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะ ส่วนผลสรุปรัฐบาลไทยก็เอาไว้เจอกันเอาไว้สรุปกันอีกทีคือวันลงแนวทางเลยเนาะจ้ะ สำหรับฮานอยเม็ดเดียวของเฮามื้อนี้รุ่นต่อจะให้ไปที่เด่น1วิ่งลูดจ้ะ จับคู่1มี10 12 13 14 16 17 18ตามด้วย19สำหรับเม็ดเดียวแอดจอยให้เด่นวิ่งรูดอยู่ตัวเดียวจ้ะ จับคู่ให้8คู่จ้ะสำหรับตัวเน้นจ้าเม็ดเดียววันนี้แอดจอยขอเน้นไปที่19 17 12ตามด้วย10สำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวแนวทางของเฮามื้อนี้คือ ตามนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดจดไว้แคปไว้ฝากนำไปเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งละกันเนาะจ้าสำหรับมัดรวมนี่ก็คือ4น้อยจ้าเฉพาะกิจถึง VIP จ้ามื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆละกันจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าเบิ่งไว้เป็นแนวทางจ้าถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้จ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า